อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีเพื่อนๆชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้มามืดค่ำหน่อยนะฮะพบกันกับเมทร้อยเมทตองหนึ่งครับผม โอ้แต่งเต็มเลยฮะได้มาสดๆร้อนๆก็ รีบเอามาให้ชมกันเลยครับ ชุดสีใหม่นะครับรถมีเล่มนะครับมีเล่มและก็มีบัตรประชาชนเจ้าของนะครับ ชุดโอนนั่นเองนะครับ ป้ายเชียงราย ท่อสูตรนะครับ จัดมาเสียงใสๆเลยนะฮะ เมตตองหนึ่ง เครื่องแรงทำมาใหม่นะฮะล้อใหม่ชุดสีใหม่ เรือนไม้ใหม่ ก็คือใหม่แทบจะทั้งคันนะฮะ ยางก็ใหม่นะครับ ตะกร้าก็ใหม่ แทบจะใหม่ใหม่ใหม่ และก็สวยงามนะครับ รถมีเล่มเขียวนะครับตอนนี้รถอยู่เชียงรายส่งได้ทั่วไทยนะครับ ท่านอยู่จังหวัดไหนติดต่อมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ลองฟังเสียงเครื่องกันเลยฮะ รถสวยขนาดนี้เสียงเครื่องประมาณไหนนะครับ ไฟเลี้ยวดังนะฮะแต่ว่า ไอ ไม่ออกหลอดน่าจะขาดนะครับ มีเสียงใบพัดนะครับดังข้างล่างนิดหน่อยนะฮะ เวลาเร่งก็หายนะครับ ประมาณนี้ครับผม ราคานะครับ 9,000 บาทนะครับ 9,000 บาทเพราะรถสวยงามขนาดนี้นะครับแต่งเต็มขนาดนี้ มีเล่มและชุดโอนให้นะครับราคา 9,000 บาทครับ สนใจติดต่อมาเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกับช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สั้นๆเลยนะฮะเพราะว่า รถสวยงามก็ไม่อยากขายสักเท่าไหร่นะครับอยากเก็บไว้ดูเองนะครับ อยากเก็บไว้ขี่เล่นๆแถวบ้านนะครับกินลมชมวิวนะฮะ คิดถึงสมัยยุค 90 นะครับคันนี้ สภาพนี้ก็ หลายหมื่นนะครับอาจจะ 30,000 กว่าๆนะครับ ราคาตอนนั้น แต่ณตอนนี้ 9,000 บาทครับ รถอยู่เชียงรายส่งได้ทั่วไทย ท่านอยู่จังหวัดไหนติดต่อมาเลยครับ โอนเงินมารถไปถึงมือท่านหน้าบ้านเลยนะฮะ ค่าจัดส่งเท่าไหร่ติดต่อมาเลยฮะท่านอยู่จังหวัดไหนเดี๋ยวผมบอกให้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับกับเมท 111 สวัสดีครับ